สวัสดียามเช้าของวันอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 มาเบิ่งสภาพอากาศมื้อนี้กันเลย ยังคงมีฝนบางพื้นที่เล็กน้อย เดี๋ยวกี้รายงานเรดาร์ตรวจฝนให้จ้าสำหรับอากาศมื้อนี้เนาะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้แล้ว ลักษณะเช่นนี้ก็สิส่งผลให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลง และมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยภาคอีสานของเฮาสิมีอากาศเย็นถึงหนาวจ้า ส่วนในช่วงวันที่ 23 ถึง 27 กุมภาพันธ์ 2565 สิหนาวคักกว่าเก่าเด้อพี่น้อง เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแฮงจากประเทศจีน อีกระลอกหนึ่งสิแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ก็สิเฮ็ดให้ภาคอีสานมีอุณหภูมิลดลงไปอีก และก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาว เตรียมตัวเสื้อกันหนาวให้พร้อม และก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไวนำเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ภาคอีสานของเฮาสิมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12-16 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 24-28 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-14 องศาเซลเซียสจ้า ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไผสิไปเที่ยวจังหวัดนี้เด้อมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12 องศาเซลเซียสได้แก่จังหวัดบึงกาฬสำหรับเรดาร์ตรวจฝนเช้านี้ยังมีฝนอยู่เล็กน้อยบางแห่งบางพื้นที่จ้า ตรวจพบกลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี และกับประเทศกัมพูชากลุ่มฝนปานกลางกลุ่มฝนหนักตรวจบ่พ้อจ้า จังได้กับมาคอมเมนต์มาแจ้งข่าวมาเว้าให้แอดมินฟังในเด้อว่ามีฝนอีหลีอยู่บ่สำหรับคลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้าบ๊ายบาย